อดีตสาวรุ่นพี่ลิเกหนุ่มออกมาแฉยับหลังจากมีเรื่องราวการขอแต่งงานกันออกไปค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้ จากการที่เราได้ไปศึกษามานะคะ ก็บอกเลยว่าแอคนี้เป็นแอคปริศนาที่สร้างขึ้นมาแฉเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าไม่รู้จริง ถ้าไม่ได้ข้อมูลมาจากคนในจริงๆ จะแต่งเรื่องหรือแต่งนิทานขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยเชียวหรือ แล้วแฉแต่ละภาพแต่ละเรื่อง มีภาพประกอบด้วยนะคะทุกคน สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของทางลิเกหนุ่มที่เพิ่งขอแต่งงานกับหมอลำซิ่งสาวไป จนทำให้เป็นประเด็นมากๆเลยนะคะ คนก็แห่ยินดีทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วก็มีคนออกมาแฉออกมาขุดเช่นเดียวกัน เป็นโลกคู่ขนานไปเลยค่ะทุกคนสำหรับเรื่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเข้าฟังนะคะ หรือว่าก่อนที่จะเข้าฟังเนื้อหา อยากให้ทุกคนนะคะ ฟังข่าวอย่างมีสติแล้วก็ค่อยๆคิดไปพร้อมๆกัน เพราะว่าวันนี้ก็ตั้งใจจะเอามาพูดในเรื่องของอีกมุมมองหนึ่ง เพราะว่ามันทำให้มันเสียหายบ้างนะคะ มุมมองหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งก็คือ เพื่อ FC จะได้แบบว่ามีสติในการเสพข่าวในหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเริ่มเลย คือเรื่องมันมาจากว่าหลังจากที่ทางลิเกหนุ่มเสียงหวานนะคะ ได้มีการออกมาขอนางเอกหมอลำซิ่งสาวชื่อดังแต่งงานไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้เป็นกระแสไวรัลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ ล่าสุดทางเพจดังเพจหนึ่งได้มีการออกมาบอกว่าเป็นการออกมาแฉ ในพฤติกรรมต่างๆ เป็นการคบซ้อนไหม รู้อยู่แก่ใจไหม แต่ก็บอกว่าต้องการแค่ความสุขในตรงนี้มันจริงหรือเปล่า อยากให้หลายๆคนช่วยกันคอมเมนต์ลงค่ะ คือทางเพจนี้ต้องขออนุญาตเพจอีเซียมด้วยนะคะทุกคน ได้มีการออกมาพูดเลยบอกว่าคือ ก็ถือว่าอยากให้ทุกคนค่อยๆฟังแล้วก็ไต่ตองกันไป เพจอีเซียมบอกว่าอดีตสาวรุ่นพี่ที่เคยคบหาเลี้ยงดูลิเกออกมาแฉยับ ยังบอกต่ออีกว่า อยากให้พวกเธอเนี่ยอ่านดูเอา เขาคงแค้นใจลิเกกับหมอลำสาวมากอยู่ เหมือนไปหลอกเขาให้เขาเลี้ยงดูทั้งครอบครัว ให้เขา ช่วยใช้หนี้สินของครอบครัวลิเก ติดหนี้ไว้เยอะ พอสุดท้ายเจอเป้าหมายใหม่ หมอลำม่ายลูกติดรวยกว่า ทิ้งสาวรุ่นพี่คนนี้โดดไปเกาะที่ใหม่โดยใช้การทำงานร่วมงานกัน เป็นจุดเริ่มต้นของเป้าหมายในครั้งนี้ และสาวหมอลำก็รู้อยู่แก่ใจว่าลิเกมีสาวรุ่นพี่ที่คบหาเลี้ยงดูอยู่แต่เพราะอยากได้ จึงทำทุกอย่างเพื่อที่จะแย่งมา จากสาวรุ่นพี่คนนี้แฮชแท็กหมอลำสาวรู้ทุกอย่างว่าลิเกคนนี้ แบบว่ามีแต่ความหล่อนะคะมีคนเลี้ยงดูแต่จะเอาชนะจะเอาให้ได้หมอลำสาวไม่ได้ใส่ซื่อไร้เดียงสานะจ๊ะพวกเธอยังพูดต่ออีกว่าพวกเธอเนี่ยลองอ่านดูเพจเนี่ยไม่ขอฟันธงแต่จงจำไว้ว่าไม่มีมูลหมาไม่ขี้และไม่มีควันไม่มีไฟถ้าไม่ถึงจุดที่สุดจริงๆของลูกผู้หญิงคนหนึ่งคงไม่ออกมาประจานทั้งตัวเองและฝ่ายชายบอกว่าเพิ่มเติมพวกเธอเฟซที่มาแฉเนี่ยคือเฟซปลอมเฟซอวตารนะแต่ที่น่าสนใจคือไปรู้รายละเอียดลึกซึ้งจากพี่เจ ตัวอักษรย่อนะคะถ้าคุณพี่เจไม่เล่าไม่พูดนะคะแต่เฟซที่แฉคือเฟซหลุมสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนี่สิน่าสนใจเดี๋ยวจะพามาไล่อ่านให้ดูเลยนะคะเป็นการออกมาคอมเมนต์บอกว่าอันที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งเลยเป็นการแปะรูปที่นั่งอยู่ในรถด้วยกันนะคะเราจะเบลอรูปภาพให้ก็แล้วกันแต่เราจะไม่ขอขึ้นรูปชัดนะเขาบอกว่าเห็นทางนางเอกหมอลำบอกว่าทางลิเกมีเงินเก็บเยอะแยะที่เอาไปดาวน์รถก็เป็นเงินที่ทางลิเกหามาได้เธอโกหกเก่งนะทางหมอลำเนี่ยทางลิเกและครอบครัวของลิเกไม่มีงานทำมีแต่หนี้สินจะเอาเงินเก็บที่ไหนมาออกรถถ้าเธอไม่ออกไม่เปย์ให้น้องตอนที่น้องไปอยู่กับเธอช่วงแรกๆฉันก็ยังคุยกับน้องอยู่เขาเล่าเรื่องเธอที่พยายามทำท่าตลอดเวลาถึงเนื้อถึงตัวเขาตลอดเขาบอกว่าเธอไม่รักษาความสะอาดขออนุญาตแทนชื่อว่าน้องแล้วก็เธอก็แล้วกันนะคะแล้วยังบอกอีกว่าที่ทางนางเอกหมอลำว่าน้องคนนี้กำลังสร้างเรือนรับรองพนักงานบ้านที่จังหวัดชนให้กับทีมงานของทางหมอลำสาวเนี่ยเงินของหมอลำสาวเองแล้วเห็นบอกว่าซื้อที่ใกล้ๆบ้านของทางพระเอกลิเกเพื่อสร้างบ้านก็ตลกดีเดี๋ยวจะขออ่านโพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายแล้วก็ให้ทุกคนอ่านเอาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เลยนะคะบอกว่าหน้าด้านจังเนาะแย่งของคนอื่นแล้วยังทำทุกทางดูเหมือนว่าเหนือกว่าฉันถามว่าฉันเสียใจไหมฉันก็คนเหมือนเธอนั่นแหละมีเสียใจเป็นธรรมดาแต่ฉันก็ไม่ได้เสียดายเธออยากได้เขาเธอก็ได้สะสมใจแล้วแถมยังได้เย้ยอดีตสามีเก่าด้วยแล้วเธอรู้ใช่ไหมว่านอกจากเธอเลี้ยงเขาแล้วเธอต้องเลี้ยงทั้งครอบครัวเขาอีก10ชีวิตแล้วจำไว้ให้ขึ้นใจนะว่า คนคนนี้ไม่ชอบเด็ก ทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนแล้วก็มีอีกหลายจะอ่านแค่เขากรอกไปก็แล้วกันบอกว่าอย่างหน้าด้านนะคะทาง คนคนนี้เขาสารภาพกับฉันว่าตอนที่ น้องคนนี้พลาดไปมีอะไรกับเธอครั้งแรกเขาบอกว่าเธอมีความต้องการสูงมากแล้วเธอบอกว่า อยากให้น้องย้ายมาอยู่ที่บ้านด้วยก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะแปะไว้ให้สำหรับโพสต์แต่ละโพสต์ก็ให้ทุกคนได้ stop คลิปแล้วก็หยุดอ่านเอานะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่บอกว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้ไม่มีควันไม่มีไฟในเรื่องนี้อยากให้ทุกคนมีสติในการอ่านข่าวมากๆนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยถ้ามันเป็นเรื่องจริงเพราะเราก็เป็นคนนอกแล้วก็ไม่ทราบว่าอันไหนเป็นอันไหนพูดง่ายๆคือเป็นการออกมาแฉก็แล้วกันสำหรับประเด็นนี้จนทำให้เป็นประเด็นเดือดสุดๆเลยที่ร้อนระอุมากๆกลางเพจดังเพจนี้ก็มีคนเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อมันเป็นเรื่องปกติคนที่เชื่อก็คิดว่ามันน่าจะแบบว่าเขาคงแบบว่ามันเป็นคำพูดเลยนะคะเป็นการออกมาแฉแบบคำพูดต่อคำพูดเลยเป็นการแฉเป็นขั้นตอนเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจนทำให้คนน่ะคิดว่ามันคือเรื่องจริงและถ้ามันเป็นเรื่องเท็จในตรงนี้ก็ถือว่าแต่งนิทานได้ดีมากๆนะคะก็วิเคราะห์กันเราเองในเรื่องนี้เราไม่ขอแสดงออกคิดเห็นเราแค่เอามาอ่านให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพื่อจะมี ความคิดที่แตกต่างกันออกไปในหลายๆด้านหลายๆมุมนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเชื่อว่าทุกคนมีอดีตที่ไม่ดีหรือดีเชื่อว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดในชีวิตไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ รวมถึงแม้แต่ดาราดังๆนักร้องดังๆศิลปินดังๆเขาก็เคยมีข่าวเสียหายๆในตรงนี้ มันก็ต้องยอมรับถ้ามีคนออกมาแฉเราเพราะว่าไม่มีใครไม่มีอดีตแล้วอดีต ยิ่งเป็นคนสาธารณะยิ่งมีคนแคปหลักฐานไว้แล้วก็พร้อมที่จะแฉตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่คุณทำความแบบว่าให้เขาไม่พอใจนะคะประมาณนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ